สถานการณ์ลื่นไหล สังหาร ชาตาคาบรา ผู้ว่าจ้าง อัลมา หน่วยเอวิส
เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยของผู้คนในพื้นที่นี้ กิลขอให้คุณสังหารชาตาคาบราตัวนี้ หากคุณรู้สึกหนักหนาเกินไป ใช้พลุ เอส โอ เอส เพื่อขอความช่วยเหลือได้นะคะ
ติดตามหางไม่ปล่อย ล่าเควมาทริส ผู้ว่าจ้าง ไม่ใช่ท่านผีกะจู หน่วยเอวิส
เราพบพลู เอส โอ เอส จากทีมสนับสนุน และยืนยันว่าเควมาทิสกำลังตามล่าสินค้าของพวกเขา ถ้าเป็นแบบนี้ มอนสเตอร์จะตามเนื้อแสนอร่อยนั่นตรงไปยังแคมป์ฐาน พี่ต้องหยุดพวกมัน
เวทีแห่งกุหลาบและหนาม ล่าลาลาบาลีน่า ผู้ว่าจ้าง อัลมา หน่วยเอวิส
คุณเอริกแห่งหน่วยแอสตรัมถูกช่วยเหลือหลังจากถูกจับโดยลาลาบาลีน่า มีแนวโน้มที่จะตอบโต้การสูญเสียเหยื่อของมัน โปรดไปล่าพวกมันเพื่อหลีกเลี่ยงผู้เคราะห์ร้ายเพิ่มเติมค่ะ
แม่ติดตามข่าวล่าสุดที่นี่เลย ตอนนี้เสบียงมาถึงแล้วนะ ไว้เจอกัน
เออ กระเป๋าของฉัน มันไม่อยู่ที่นี่ ข้างในมันก็ไม่มีอะไรมากมายหรอก อย่าบอกนะว่ามีคนหยิบติดมือไป ใครมันจะไปทำอย่างนั้น ป่าสีชาติ
ตั้งแต่เจอนาตานี่ก็ผ่านมากี่ปีแล้วนะ ตอนแรกแกไม่สนใจอะไรเลย เอาแต่เศร้าค่ะ ในที่สุดแกก็เริ่มเปิดใจ แต่คุณยังเห็นนะคะว่าแกยังคงเก็บอะไรไว้ข้างในอีกมาก ฉันไม่อยากให้แกคิดว่าเราไม่อยู่ข้างแก แต่ก็กลัวว่าแกจะรีบร้อนเกินไปค่ะ ฉันเอาของที่รวบรวมได้ไว้ในกล่องเก็บของให้นะคะ เอ๊ะ มีบางอย่างเกิดขึ้นที่แคมป์ค่ะ ตายแล้ว พวกเขาคงจะบอกให้เราตามไป ขอคุยนะคะ สวัสดีค่ะ ขออภัยที่เราเริ่มต้นกันไม่ดี ฮะ ฮะ
ไหวไหม
น้องๆของฉัน ทำทุกอย่างที่เขาบอกค่ะ
เจ้าขึ้นไปขี่
ตามพวกเขาไปค่ะ ฉันมั่นใจว่าพวกเขาไม่เป็นอันตราย หรือหวังว่าอย่างนั้นนะคะ
ตรงนั้นมีพวกเขาอีกเหรอ
พวกเขากำลังเก็บน้ำผึ้งค่ะ
ป่าของเรา เจ้าเคารพ
เมื่อกี้ขอโทษที่เสียความสุขุมไปนะคะ แต่นั่นมันรูปเคารพสำหรับหมอบกามในปายุแอนโทรดูเดซิมิของแท้เลยนะคะ ตอนรู้ว่ามาเรียเน่โดนจับเป็นตัวประกัน ฉันก็ไร้พลังต่อต้านเลยค่ะ โอ้แต่ฉันก็กังวลเสบียงอื่นของเราเหมือนกันนะคะ ดูสิคะ พวกเขาอยู่ทุกที่เลยค่ะ
และพวกเขาก็มีเพื่อนด้วย อุ๊ย ดูสนุกนะ มีก้อนหินบนต้นไม้นั่นล่ะ
อย่าไปใกล้ เราจะแบนแต๊แต่
มันกำลังกิน
อันตรายใหญ่ไม่ดี
ดูพวกเขาสิคะ
ชูมามูชู
พวกเขากำลังเก็บเห็ดค่ะ พวกเขาจะเป็นอะไรไหมคะ
อ๋อใช่ไม่เป็นไรใหญ่ๆ
พวกเขาไปทั่วเลยจริงๆค่ะ
ไปทั่วๆเลย
สิ่งก่อสร้างนั่นดูโบราณนะคะ มันถูกสร้างมานานขนาดไหนกันนะ
เรามาถึงแล้วเย้
โอ้ สวยจังเลยค่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นเราขึ้นไปเจ้ามาด้วยเจ้ามาด้วย
ฉันว่าเราต้องเข้าไปค่ะ
ข้างในข้างในฮ่าฮ่าคุกเข่าแล้วรู้สึกต่ำต้อยซะนี่คือไวไวเวียเมืองของเราข้าหมายถึงป่านี้เป็นของเราวัดวัดระวังคำพูดและมารยาทด้วย
เป็นภาษาที่แปลกประหลาดและลึกลับจริงๆ และยังให้ความรู้สึกสดใหม่ เข้ากับยุคสมัยอย่างลงตัวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สหาย พวกเรามาดี พอจะคืนบ้านเล็กๆให้เราได้ไหมคะ
เราไม่คืนเรายึดมันเป็นเครื่องบรรณาการแล้วแต่เราตกลงกันได้โอเคนะภัยคุกคามครั้งใหญ่กำลังสร้างปัญหาอยู่แถวเนินน้ำผึ้งของพวกเราขนสีชมพูของมันดูดีและเท่มากแต่ตดมันเหม็นสุดๆไปเลยขับไล่ภัยคุกคามครั้งใหญ่ออกไปแล้วด้วยความใจกว้างของพวกเราเราจะคืนเพิงผุๆให้เจ้า
ขนสีชมพู คุณคิดว่าเป็น Congalala หรือเปล่าคะ
ฟังดูเหมือนเราจะมีงานหนักรออยู่นะ ก็คือพวกเขาชื่อวัดวัดสินะ พวกเขาพูดเหมือนกับว่าอยู่ที่นี่มาตลอดเลย
คุณเดริบอกว่าเห็น Congalala ตรงทางใต้ของป่าค่ะ พวกเรามีมันทางฝั่งตะวันตกอยู่มากเลย และตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าที่นี่ก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ
โอเค ไปกันเลย
เครื่องบรรณาการที่เหมาะสมและถูกต้อง ใช่ โอ้ เครื่องแต่งกายของเจ้าประหลาดจัง เจ้าเป็นใครเหรอ
สิ่งที่พบในป่า หน่วยเอวิสสำรวจคูนาฟา แต่ไม่พบเบาะแสเกี่ยวกับผู้ปกปัก พวกเขาเรียนรู้จากผู้อาวุโสของหมู่บ้าน ว่ามอนสเตอร์ขนาดใหญ่ที่รู้จักกันในชื่อโดชากูมากำลังรุกรานถิ่นฐานของมนุษย์ ด้วยความกังวล ท่านผีกระจูและกลุ่มของเขาจึงเดินทางไปยังป่าเพื่อตรวจสอบ นักเดินทางแห่งทะเลทราย เลยออกไปจากผืนแผ่นดินรกร้างที่ไม่มีคนอยู่อาศัยทางตะวันออกไกล ซึ่งรู้จักกันในชื่อแดนต้องห้าม เหล่าฮันเตอร์เข้าร่วมสำรวจบนเรือเดินทราย ภารกิจของพวกเขาคือช่วยเหลือเหล่าผู้ปกปัก และตรวจสอบมอนสเตอร์ที่ไม่ปรากฏชื่อ ที่ทำลายหมู่บ้านของชาวบ้านที่รู้จักกันในชื่อเจตพูดขาว กลับสู่แคมป์หลังจากการช่วยเหลือ เด็กหญิงโนนะอธิบายว่าพี่ชายของเธอล่อชาตาคาบราออกไปเพื่อปกป้องเธอ ท่านผีกระจูสังหารมอนสเตอร์ และพาชายหนุ่มอิไซกลับไปยังแคมป์ฐาน การเริ่มต้นเนื่องจากทางเดินใต้ดินที่นาตาหนีออกมาพังทลาย ทีมสำรวจจึงต้องหาเส้นทางไปยังหมู่บ้านผู้ปกปักบนพื้นดิน หมู่บ้านเสียงกระซิบแห่งสายลมสำหรับตอนนี้ ท่านผีกระจูได้รับมอบหมายให้คุ้มกันโนนะและอีไซกลับบ้านเกิดของพวกเขา ในขณะที่คนอื่นๆตั้งค่ายให้เสร็จ
คุณว่าเหล่าวัดวัดเรียนภาษาของเราจากที่ไหนเหรอคะ พวกเขามีคำศัพท์ที่น่าสนใจมากเลย
จริงจังนะ เครื่องบรรณาการคืออะไรอ่ะ
คิดว่าแกหมายถึงเครื่องบรรณาการหรือเปล่า แบบว่าค่าตอบแทนที่ให้เราอยู่ที่นี่ค่ะ ได้ยินไหมคะ
บางอย่างกำลังกรน เดินให้เงียบที่สุดนะ
อยู่นั่นไง
Congalala
เดี๋ยว อย่า เดี๋ยวมันตื่นนะคะ เออ ฉันกำลังจะป่วยแน่ๆค่ะ
แหวะใช้ที่ดับกลิ่นเดี๋ยวนี้เลย ไว้เจอกันที่แคมป์นะ
ดูสิจะแน่สักแค่ไหน ทนไว้นะ
ได้โอกาสแล้ว
เล็งบรรจุ พร้อมระเบิด
พร้อมปิดฉากมันแล้ว น่าประทับใจมาก เยี่ยมมากค่ะท่านปีกาจู กลับไปรายงานวัดวัดกันเถอะค่ะ
ข้าได้ยินเรื่องการกำจัดภัยคุกคามสีชมพูของเจ้าแล้ว
พอจะบอกเราเกี่ยวกับ monster ตัวอื่นในป่าได้หรือเปล่าคะ เคยเห็น monster ตัวใหญ่สีขาวผ่านไปไหมคะ
มอนสเตอร์สีขาว มอนสเตอร์สีขาว เจ้าคงไม่ได้หมายถึงสิ่งมีชีวิตสุดสยองนั่นหรอกนะ หลายครั้งมันลากเอาของแวววาวที่ไม่ใช่สีขาวไปด้วย มันปรากฏตัวตอนฟ้าถล่มลงมา น่าหวาดกลัวสุดๆ
ตอนฟ้าถล่มเหรอคะ
ใช่ ใช่ ฟ้าถล่ม ภัยคุกคามก็มา
คุณเรียนรู้ภาษาของเราจากไหนล่ะคะ คุณพูดได้ดีมากเลยค่ะ
โอ้ เจ้าช่างสังเกตจริงๆ ข้านี่แหละคือนักภาษาศาสตร์วัดวัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในป่า พวกเราพูดภาษาของเจ้ามาตั้งแต่สมัยโบราณ ตอนที่พวกเราเคยเป็นคนกรองน้ำ ยังไงก็ตาม ตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้ว วันนี้เราใช้ภาษาของพวกเจ้าเพื่อทำการค้าขายกับชาวทะเลทราย
โอ้ แปลว่าคุณมีการติดต่อกับคนจากคูนาฟาเหรอคะ
ใช่ พวกเขามอบเครื่องบรรณาการเพื่อเข้าป่า และเราก็อนุญาตให้ผ่าน ใจกว้าง ใช่ไหม
เราพอจะขอเพิงผุผุคืนได้หรือยัง
แน่นอนสหาย ตอนนี้ป่าวัดวัดก็เป็นป่าของเจ้าเช่นกัน ขอให้พวกเรามีการแลกเปลี่ยนที่ไม่เป็นธรรมกันบ่อยๆนะ มีหนังสัตว์มาแลกบ้างไหม
ถ้าพวกเราเสนอ อย่างหนังโดชากุม่าล่ะคะขนสีน้ำตาล เขี้ยวใหญ่ มีสันบนหน้าผากค่ะ
หนังสีน้ำตาลเหรอ ไม่เอาใหญ่ๆ ขนมันหยาบ อีกอย่าง ขนสีน้ำตาลมีทั่วทุกที่ ไม่ต้องการ ตอนนี้มีพวกมันในป่าเยอะเกินไปแล้ว พวกมันกับหัวหน้า โอ้ เจ้าไม่อยากไปมีเรื่องกับเจ้านั่นหรอก
ฉันว่าเราต้องไปแล้วค่ะ
แล้วเจอกันในการค้าขายครั้งต่อไปนะ
แปลว่าโดชาคุมาเดินทางเป็นฝูง และก็มีจ่าฝูงด้วยค่ะ เมื่ออยู่กันเป็นจำนวนมาก มอนสเตอร์จะกล้าหาญขึ้นค่ะ และเมื่อมีผู้นำที่มุ่งมั่น
เราควรตามดูต่อ
ค่ะ งั้นกลับแคมป์กันเถอะค่ะ
อ๋อ กลับมากันแล้ว ดีเลย ที่นี่พวกเราพอจัดการกันได้อยู่ แต่ตอนนี้แคมป์ฐานเริ่มใช้งานได้แล้ว ปัญหาเล็กๆน้อยๆก็เริ่มโผล่มาซ้ายขวาเลย น่าจะดีถ้าลองดูว่ามีใครต้องการความช่วยเหลือไหม นั่นคือสิ่งที่พวกเรา hunter มาอยู่ที่นี่เพื่อช่วย ใช่ไหม
ฉันว่ามันคงไม่เสียหาย ถ้าจะดูว่าคนอื่นๆต้องการอะไร ขณะที่เราสืบสวนเรื่องโดชาคุมาต่อไปนะคะ
บทที่หนึ่ง สิ่งที่พบในป่า ภารกิจเสร็จสิ้น ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ